ไปดูกรณีของ Origin Property หรือว่า ORI นะครับล่าสุดเนี่ยทางคุณอภิสิทธิ์สุนทรชูเกียรติ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมบริษัท Origin Vertical Corporation จำกัด หรือว่า Origin Vertical ซึ่งอยู่ในเครือของทาง ORI เนี่ยนะฮะก็เปิดเผยว่าในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมานั้น ทาง Origin เนี่ยได้มีการโอน Big Lot Condo นะครับจำนวน 278 ยูนิต
อืม
ในโครงการ Origin Plug and Play E 22 Station โดยเป็นการโอนให้กับบริษัท Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่า Delta ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมียอดขายไปนะฮะสำหรับทั้งโครงการนี้คือกว่า 90% โดยเน้นเจาะตลาดผู้บริโภคทั่วไป ทั้งที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองหรือว่าซื้อเพื่อลงทุน ในส่วนของโครงการ Origin Plug and Play E 22 Station เนี้ยมูลค่าโครงการ 2,400 ล้านบาทนะครับก็ถูกจัดให้เป็นคอนโดมิเนียมระดับ Mid to High End
ครับ
สร้างเสร็จพร้อมอยู่นะฮะและที่สำคัญนี้เป็นคอนโดตามแนวคิดใหม่ คือสามารถเลี้ยงสัตว์ได้
อา ครับ
อยู่ติดกับ BTS สายสีเขียวนะฮะสถานีสายลวด เรียกว่าติดประชิดเลย
เออนะครับ
เพราะความห่างที่เขาระบุของโครงการเนี่ยเพียงแค่0 เมตรเท่านั้น
อา
นะ
ครับ
ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้ก็น่าสนใจนะฮะ 1.89 ล้านบาท
อืม
ทีนี้เนี่ยไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่าเจ้าโครงการนี้พี่สุประชัยฮะ
ครับ
ที่ชื่อ Plug and Play E 22 Station เนี่ย
อือฮึ
เขามีจำนวนยูนิตทั้งหมดคือ 1,044 ยูนิต
โอ้โฮ
นะแต่โอน
ครับ
278 ยูนิต
อือฮึ
ให้กับเดลต้า
ครับ
นั่นเท่ากับว่าเดลต้าเนี่ยมาเหมาใช่ไหม
อาเหมา
แล้วลักษณะนี้เนี่ยก็คือเป็นการเหมา
อือฮึ
ให้กับพนักงานของเดลต้า
อาใช่
โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นชาวต่างชาติ ก็เรียกว่าขายยกล็อตกันไปเลยนะ
อืม ครับ
ก็ตรงนี้แหละมันก็เป็นอันอธิบายสาเหตุว่าช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีข่าวนะ
อือฮึ
เรื่องผู้ประกอบการอสังหามีการโอนล็อตใหญ่ๆ
อืม
แต่มาเจอของ ORI
ครับ
ตรงนี้เองก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะที่ก็น่าจะช่วยสร้าง
อา
sentiment บวกให้กับบริษัทได้นะฮะก็โดยเฉพาะในเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับกระแสเงินสดที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงสถานการณ์นะฮะที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
คือไอการจะไปบอกว่าเอ๊ะมีการลงทุนก่อสร้างโครงการอะไรใหม่ๆหรือเปล่านั้นตรงนั้นผมว่านาทีนี้อย่าเพิ่งไปพูดถึง
เออใช่
นาทีนี้นี่
ครับ
ใครระบายของได้มากกว่ากัน
อืมๆ
จะถือเป็นผู้ชนะ
นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยนะครับว่าช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับก็จะมีการส่งมอบโครงการ Origin Plug and Play ศรีนครินทร์นะครับมูลค่าโครงการ 1,700 ล้านบาทนะครับก็เป็นคอนโดมิเนียมติดถนนใหญ่นะครับเพดานสูง 4.2 เมตรก็เป็นแห่งแรกบนถนนศรีนครินทร์นะครับก็ใกล้กับ BTS สายสีเหลือง 2 สถานีก็คือสถานีสีด่านกับ สีแบริ่งนะครับก็พัฒนาโดยพื้นที่ 2 ไร่นะครับก็ความสูง 35 ชั้นนะครับ 192 ยูนิตนะครับแล้วก็มีร้านค้าอีก 1 ยูนิต ราคาเริ่มต้น 2.99 ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยอดขายเนี่ยมีไปแล้วประมาณ 70%ด้วยกัน อันนี้ก็ถือว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้อีก 1,700 ก็รอโอนเหมือนกันนะครับ
ซึ่งในช่วงที่เหลือของปีนี้เองทางคุณอภิสิทธิ์ก็มองว่า สถานการณ์ของตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นนะครับโดยปัจจัยหนุนก็มาจากการลดลงของดอกเบี้ยนโยบายรวมถึงมาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนองเหลือ 0.01% รวมถึงมาตรการผ่อนคลายเกณฑ์ LTV เป็นการชั่วคราวก็ตรงนี้เองถือเป็นแรงกระตุ้นนะครับให้กับผู้บริโภคตัดสินใจซื้อหรือว่าโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยเนี่ยได้เป็นอย่างดีเนื่องจากว่าเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายลงได้อย่างมีนัยสำคัญ ส่วนการแข่งขันของตลาดคอนโดมิเนียมในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็ถือว่ายังคงคึกคักผ่านแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะครับเพื่อกระตุ้นกำลังซื้อเร่งทำยอดขายและรายได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีเนี่ยต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นปีหน้า ฉะนั้นการทำการตลาดการขายรวมถึงการพัฒนาโครงการคอนโดมิเนียมของกลุ่ม Origin Vertical นะก็จะต้องผ่านกระบวนการคิดและใส่ใจในทุกรายละเอียดเพื่อให้ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตทุกมิติ โดยที่เขาก็จะมุ่งเน้นไปที่แนวคิดในเรื่องของ Creative Living for All นะฮะก็จะนำเอาคอนเซปต์นี้แหละมาพัฒนาอสังหาเพื่อให้กับทางผู้บริโภคนั้นได้เรียกว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อือฮึ
นะขณะเดียวกันอย่างที่บอกกันนะฮะในส่วนของ
ครับ
Origin Vertical เนี่ยเขาก็เน้นไปที่กลุ่มตลาดคนเลี้ยงสัตว์ด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะเรื่องของ
อืม
Pet Humanization ตรงนี้เองก็ถือว่ามันเป็นเทรนด์ที่ก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราดูนะอันนี้พูดกันแบบบ้านๆคือคนไทยเลี้ยงหมาเนี่ย
อือฮึ อา อา
ก็ เลี้ยงมันแบบเหมือนกับเป็นสัตว์อีกระดับชั้นหนึ่ง
อือฮึ อาๆๆใช่
ที่ไม่ได้เทียบเท่ามนุษย์
ใช่ครับ
ถูกไหมบางบ้านก็กินเศษอาหารของเหลือ
อา
นะนอนตากยุงตากแดดตากฝนตากลมกันอยู่ข้างนอก
ครับ อาใช่
นะก็เรียกว่าเลี้ยงกันไปตามยถากรรม
อืมๆๆใช่ๆ
นะตามสัญชาตญาณตามวิถีทางของสัตว์เดรัจฉาน
อาใช่ครับ
นะฮะอันนั้นก็เป็นในเรื่องของอดีตแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มเห็นเทรนด์ที่มันจะคล้ายๆกับโลกตะวันตกมากขึ้นนะคือสุนัขหรือแมว
อือฮึ อือฮึ ครับ
นะก็เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว
อา
ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีบางทีก็นอนเตียงเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่เลยก็มี
อาใช่ครับ
นะ ก็เรียกว่าเหมือนลูกคนหนึ่งฉะนั้นไอ้เทรนด์ตรงนี้ที่มาแน่นอนผู้ประกอบการเขาก็ต้องปรับตัว
อือฮึ อะฮะ
นะฮะแล้วก็ดูซิว่าเอ๊ะมันจะจัดระบบระเบียบอย่างไรเพื่อให้ตัวโครงการเนี่ยมันรองรับเทรนด์ตรงนี้ได้โดยที่จะไม่ส่งผลกระทบนะ ก็เป็นเรื่องดีเมืองนอกนี่พี่สุภชัยเชื่อไหม
อืม ครับ
เวลาทำประกันสุขภาพเนี่ย
ครับ
นะ พี่สุภชัยก็ทำไปคู่สมรส
อือฮึ
บุตร ก็ทำอยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน
อืม ครับ
แล้วเสริมสุนัขเสริมแมวเข้าไปได้ด้วย
โอ้อันนี้ประกันเลยนะ
เป็นประกันสุขภาพฮะ
โอ้โฮอันนี้เป็น trend ที่เขามีอยู่ในต่างประเทศนะ
ถูกต้อง
โอ้โฮนะครับ
โอเค ประมาณนี้ในส่วนของ
ครับ
Origin ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ก็น่าจะเป็นปัจจัยทำให้ราคาหุ้นเอง
ครับ
ก็มีโอกาสจะกลับมากระเตื้องได้
อืม
แน่นอนนะครับว่าราคาหุ้น ORI เนี่ยก็จะเหมือนกับหุ้นอสังหาอื่นๆ
อืม
ก่อนหน้านี้คือราคาเนี่ยมันปรับลงมาเยอะ
อืม
นะฮะซึ่งไอตอนนี้เห็นที่ราคาเริ่มไต่ระดับกลับขึ้นมา
ครับ
ก็นับเป็นเรื่องดีแต่ก็ต้องบอกว่าถ้ามองภาพใหญ่จริงๆเนี่ย
โอ้
นะ
ครับ
ควายยังหายอยู่หลายตัว
<laughs> ถ้าไปดูนะจริงๆถ้าดูแคบออกมาอีกนิดหนึ่งครับคุณนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ย Origin เนี่ยซื้อขายกันประมาณสัก10 บาท10 กว่าบาทเลยนะ
ใช
14 15 บาทตอนนี้เหลือ2
่
บาทกว่าๆเนี่ยไม่ถึง3 บาทเนี่ยมันลงมาลึกนะฮะแล้วก็ถ้าเห็นตัวเลขอีกชัดหนึ่งฮะก็คือตัวของ PBV ฮะ 0.35 เงี้ย
นั่นสิ
ต่ำกว่า book แบบโอ้โหต่ำสุดๆเลยจริงๆราคานะขนาดนี้นะและก่อนหน้านี้เคยต่ำถึงระดับบาท50ด้วยนะสำหรับ Origin นะครับ
ก็ช่วงสั้นๆดูราคามันก็ถีบตัวขึ้นมาแรงนะครับ
ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่านับตั้งแต่ช่วงประมาณสักเดือน ปลายเดือนค่อนเข้าต้นเดือนกรกฎาคมปลายมิยอค่อนมาต้นกคเนี่ย
ครับ อืม
ราคาเริ่มทะยานนะฮะจากระดับประมาณสักบาท70ก็ขึ้นมาตอนนี้เนี่ย2.90 บาท
ครับ
นะแต่อย่างที่พี่สุประชัยบอกคือมันลงมาจากนู่น10 กว่าบาทอะ
เออใช่ลง
นะฮะถ้าบอกว่าถ้ามองภาพระยะกลาง
อืม
ก็ยังมีอัพไซด์ที่น่าสนใจนะแต่ระยะสั้นก็คงต้องอาศัยจับจังหวะเล่นตามรอบเก็งกำไรกันไปนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าเซนติเมนต์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
อ่า ครับ